คะแนนคู่สองออกมา สี่สิบแปด สี่สิบเก้า สามเสียงนะครับแต่ด้านของ ศักดิ์อุบลสิทธิ์ศักดิ์ศรีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกของรายการนะครับแล้วก็เป็นมวยรอบเกล็กครู ครั้งที่สองนะครับเกล็กครูยาสตรีแพนเค้กครั้งที่สอง แล้วก็เป็นครั้งแรกในสาย บี นะครับ มาดูฟอร์มกันครับ สิงห์ขาวศิษย์ผู้พันตู่นี่นักชกวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร นักชกจากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ นาวาเอกสันติชัย วงสุวรรณนะครับหรือว่าผู้พันตู่ให้การสนับสนุนอยู่ สามฟอร์มหลังนะครับ แชร์คะแนนมาสองแล้วก็แพ้มานินแพ้เสือพรัญชัยนะครับชนะคะแนนดาราเดชเอราวัณแล้วก็ชนะเพชรไพรินนายกทวิตพงศ์ ส่วนทางด้านของน้ำเงินครับ เพชรหัวไทร ชอโคยุฮะอิซูซุ หรือว่าสาธิตซีดีครับ ชื่อเล่นชื่อออดดิดนะครับ จากอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช สาธิตมีสงครับ หัวหน้าคณะ สามฟอร์มหลังก็แพ้น็อกเพชรเมืองเก่าต่อทักษิณที่เวทีมิวอ้อมน้อยนะครับ ชนะคะแนนเพชรไพลินนายกทวิตพงศ์ที่ลุมพินีครับแล้วก็มาแพ้น็อกเพชรเมืองแพร่อายงยิมที่ลุมพินี
คู่นี้เป็นมวยรอบแล้วครับยาเกรกโคยาสตรีแพนเค้กครั้งที่สองแล้วครับ นี่เป็นสายบีนะครับสายเอเนี่ยผ่านไปแล้วครับสองคู่ดุเดือดทั้งสองคู่เลยครับ นี่สายบีครับเป็นคู่แรกของสายบี
ต้องขอบคุณนะครับทางด้านของซาร่าครับแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด สาม เค Active Hybrid แบตเตอรี่แบตติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ติดขัดร้านโอเคยี่สิบช็อปทุกอย่างยี่สิบบาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อไปที่คุณเบนซ์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก ร้านสารแหน่ห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะสจไพฑูรย์จันแจ่มหรือว่าสจตีขวัญใจชาวปากเกร็ดครับสจสมคิดมากวงหัวหน้าค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ชุดกีฬากีฬาโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นและคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัด
เอาละครับ เกมนั้นเข้มข้น มวยรอบยาเกรกครูยาสตรีเป็นครั้งที่สองนี่เราคัดมาสุดยอดทั้งแปดคนสายเอนี่ซื่อสัตย์ แป๊ะมีนบุรีกับแสบพรัญชัยก็ดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจเลยนะครับ คู่ที่สองของสายเอก็เพชรโทปอฉลาดกับเพชรเมืองเก่าก็สุดยอดครับสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้คู่นี้เป็นสายเอคู่ที่หนึ่งครับ ก็เป็นทางด้านสิงห์ขาวศิษย์ผู้พันตู่แดงครับน้ำเงินเพชรหัวไทรสาธิตซีดี ส่วนสัปดาห์หน้าสาย บี คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรเมืองแพร่อายงยิมกับวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างครับมิสเตอร์ป่องครับ
จะสุดยอดถึงขนาดต้องสอยลงมาหรือเปล่านะครับต้องรอติดตามนะครับถือว่าเป็นไฟแรกในการประเดิมเริ่มต้นยาเกล็กทูยาสตรีแพนเค้กนะครับในมวยรอบครั้งที่สอง ของทั้งคู่ด้วย
ก็เรียกว่าประกาศนียบัตรก็คือตำแหน่งแชมเปี้ยนในมวยรอบครั้งนี้นักมวยก็อยากจะได้แล้วครับ เป็นการกรุยทางสู่ยอดมวยแถวหน้าต่อไปของกลุ่มบ้านพลเมืองดี ที่มีโปรโมเตอร์ มากความสามารถหนุ่มของเราคือคุณเดียร์ เกียรติเพชรครับ และก็ทีมงาน
มวย มวยคู่นี้นี่ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับ ที่นี่ครั้งแรกแล้วก็เป็นไฟต์สำคัญซะด้วยนะครับถ้าเกิดประเดิมเริ่มต้นเก็บแต้มได้ก่อนนี่ก็ถือว่าอนาคตในการเข้ารอบรองนี่ก็สดใสครับ
ครับเรียกว่าสาย บี มีอยู่สี่คนสาย เอ นั้นสี่คนครับ แบ่งเป็นสาย เอ กับสาย บี หรือว่าสายบนล่างครับ ใช้ระบบการแข่งขันแบบพบกันหมดในแต่ละแต่ละกลุ่มครับเอาผู้ที่ได้คะแนนเป็นระดับที่หนึ่งกับที่สองเข้าสู่รอบต่อไป
รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนี่มอบผู้ชนะคู่เอก ห้าพัน บาทนะครับสจไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบผู้ชนะคู่ต่อสู้ยกไหนก็ได้ทุกคู่ทุกยก สามพัน บาท แอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมอบผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยแต่กั้นคอเข่าลอยศอกกลับ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไป สามหมื่น บาทแล้วก็สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกนะครับเข็มละห้าร้อยบาทนะครับนี่ต้นตำรับเลยครับแอนตาซินขอบคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมาครับ ร้านสารแหนมอบดูเดือดคนละ สองพัน บาทแล้วก็เติมเต็มอีกคนละ ห้าพัน บาทจากเวชภัณฑ์ยาสมุนไพรเกล็กคู
ยกแรกอยู่ครับยัง ยังไม่เร่งเกมครับ จับแบบเอาเหลี่ยมเอาทรงวัดระยะกันดูครับว่าจะอยู่ระยะไหนไม่ว่าจะเป็นการตีเข่าหรือเป็นการเตะครับ
กรรมการธินกรณพัทลุงนะครับก็พยายามเร่งให้นักมวยออกอาวุธครับ เพชรหัวไทร แม่โหนสวยครับสิงห์ขาว สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับ ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมครับ เจอกับทางด้านของนครศรีธรรมราชครับเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู
ครับ เป็นอีสานใต้แล้วครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนี่เขาเรียกว่าเป็นอีสานใต้ครับพูดถึงอีสานใต้อย่าลืมครับศุกร์นี้ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่สนามมวยชั่วคราวเมืองใหม่ช่องสงำครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ มีรายการมวยดีอาเซียนไฟให้ชมครับชมฟรีครับชมฟรี
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง ฮะ ไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทย ท่อน้ำใจ
คุณหวังว่าน้ำผลไม้ให้ความสุขอะไรได้บ้าง ใช่
ดีกันนะ
สุขที่ได้ความรักกลับคืนมา สุขที่เห็นโลกกว้างไกล เพราะทิปโก้มีกระบวนการเก็บบรรจุน้ำผลไม้ ล็อกไว้ในกล่องได้อย่างมีคุณภาพ ทิปโก้สิ่งที่ดีสำหรับคุณ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
มาสู่การมอบรางวัลกันอีกครั้งนะครับเป็นรางวัลผู้ชนะน็อกนะครับมีสองท่านท่านละ สามพัน บาทได้แก่แจ็คสยามสอสายันและวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างนะครับเรียนเชิญสจไพฑูรย์จันแจจันแจ่มนะครับเป็นผู้มอบนะครับ ช่วงนี้กลับไปที่พิธีกรสองท่านเลยนะครับ
ขอบคุณครับสจไพฑูรย์จันแจ่มนะครับนี่ก็มอบรางวัลผู้ชนะน็อกเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ครับคู่ไหนน็อกได้รับไปเลยครับ สามพัน บาทจากสจตีครับไพฑูรย์จันแจ่ม ขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างครับปุ๋ยดีมีคุณภาพครับหน้าฟ้าหน้าฝนแบบนี้พี่น้องชาวไร่เกษตรกรนะครับเลือกไว้วางใจปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่าง ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวครับยาแก้คูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ
เอาละครับดูใจวรยะกันเรียบร้อยนี่คือยาเกรกคูยาสตรีเพนเค้ก มวยรอบครั้งที่สองกลุ่มที่สองหรือว่ากลุ่มบีครับ กางเกงสีแดงในว่าสิงห์ขาวศิษย์ผู้พันตู่ครับ จากเมืองช้างเมืองสุรินทร์ถิ่นอีสานใต้ครับ น้ำเงินนี่จากทางใต้ครับเพชรหัวไทรสาธิตซีดี เอาชื่ออำเภอมาตั้งเลยครับเติมเพชรเข้าไปข้างหน้า
ก็ แม่ก็ต้องแสดงความชื่นชมนะครับนี่สำนึกรักบ้านเกิดครับจากบ้านเกิดเมืองนอนมาก็ต้องคิดถึงนะครับ เอาชื่อโอ้ คิดบัวครับคิดบัวครับ
ทำพร้อมกันเลยครับ ก็โดนแล้วครับแต่ว่าโดนเฉียดเฉียดเฉียวเฉียว มันอยู่ที่จังหวะแล้วครับยืนใกล้ๆแล้วครับ
กระแทกหมัดซ้ายครับเพชรหัวไทร ก็เรียกว่ามาถูกทางอีกคู่หนึ่งครับชีวิตต้องคิดบวกครับอย่าไปคิดลบครับ
หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับมวยรอบยาเกรครูยาสตรีแพนเค้ก ยาเกรคคูครับ ท่านสุภาพบุรุษลูกผู้ชายชื่อไอ้แผนอย่าไปยอมมันครับ มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป ส่วนยาสตรีแพนเค้กก็เหมือนกันครับ ผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบครับเอาแล้วครับจังหวะเตะซ้ายหน้า
ซ้ายหน้านี่บังยากนะครับ สิงห์ขาวยังไงครับ พยายามสู้ในครับก็เป็นมวยเข่าโดยอาชีพนะครับ ทั้งสิงห์ขาวแล้วก็เพชรหัวไทรครับ วันนี้เพลงเข่าใครจะเร่าร้อนกว่ากันครับ โอ้ซ้ายสูงครับเพชรหัวไทร
เราเห็นแล้วละครับว่าสายเอซื่อสัตย์แปเมนบุรีแสบพรัญชัยเพชรโทปอฉลาดเพชรเมืองเก่าตอทักษิณ โอ้โหแต่ละคนพระการทั้งนั้นแต่ว่านี่คือกลุ่มที่สอง กลุ่ม บี ครับ สิงห์ขาวกางเกงสีแดงครับเพชรหัวไทรกางเกงสีน้ำเงิน
นัด
ใครจะเก็บชัยชนะ นัดแรกได้ครับ
นัดแรกในสาย เอ นี่ซื่อสัตย์แล้วก็เพชรโทนะครับเก็บแต้มได้ก่อน ได้ชัยชนะไปก่อนครับ มาดูครับนัดแรกในสาย บี คู่แรก ยังไม่เร่งเกมนะครับ
แผนแผนเหมือนกันครับ ยังไม่เร่งโอ้ยต่อยแบบสกัดเอาไว้ครับ ต่อยหมัดฮุกซ้าย จริงๆแล้วเพชรหัวไทรนี่เป็นมวยเข่าอาชีพแล้วครับ แต่ว่าอาวุธและเกมที่เขาถนัดนี่เขายังไม่เปิดยังไม่ฉายให้เห็น
ก็เช่นเดียวกับสิงห์ขาวครับก็เข่าอาชีพเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องลองกันอาวุธยาวๆกันก่อนนะครับศาสตร์ยาวๆกันก่อนเอากำปั้นขวาเจาะยางครับเพชรหัวไทร อาถาดวลชนแรกมันต้องมีคนเจ็บก่อนครับ ถ้าเกิดไม่เจ็บก็เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาต้องเจ็บก่อนเดี๋ยวยกหน้าเจ็บแน่ๆพักครู่เดียวครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง ฮะ ไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวเมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวแอลกอฮอล์ แอล พี ซอฟตัวยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับล้างแผลฆ่าเชื้อโรคและเครื่องใช้ต่างๆผลิตโดยบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ขอบคุณครับน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วแล้วก็ยาหมองน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกก น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรครับแซ่บจิตจัดโดนใจครับต้องมีไว้ติดครัวเลยนะครับถูกปากคนไทยแน่นอน โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป .หก และก็ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวครับ
แต่ครับอย่าลืมนะครับเพชรเกียรติเพชร เขาบอกว่าเหนือเพชรยังมีเพชรเกียรติเพชรครับนี่คือโปรโมเตอร์หญิงผู้พันแอร์ครับพันตรีหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์โชว์ผลงานชุดพยัคฆ์ทองคำเงินล้านล้วนๆเลยครับบัลลังก์เงินปอพินพัฒน์เจอรักเต็มร้อยสจวิชิตแปดริ้วอย่างนี้ครับป้อมเพชรครับจอมซาดิสป้อมเพชรสิงห์มาสร้างเจอสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์ชายล่าครับทรายจากเมืองเลยชายล่าสระเป๋มหาไทยเจอแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบห้าคนล่าสุดครับวันมีโชคภูหงทองเพชรสมพงษ์สจวิชิตแปดริ้วกับเพชรไพลินสิงห์มาสร้างและยอดมวยเล็กแห่งอนาคตคมเพชรเล็กสิทธิ์สารวัตรเสือกับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวโอ้โหเต็มอัตราศึกครับ สามสิบเอ็ดนี้ครับไปรับเงินเดือนกับเพชรเกียรติเพชรที่ลุมพินีรามอินทรา
ไม่รู้ว่าจะไปรับเงินเดือนหรือ ไปต้องทำงานล่วงหน้านะครับ ต้องเชียร์ให้ถูกตัวครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูครับเพราะว่ามวยคู่ขี้สูสีครับ เอาละครับยกที่สามแม่นี่ใช้เหลี่ยมมาช่วยครับเพชรหัวไทร
ลูกนี้เป็นลูกถนัดของต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์เขาเลยนะ เดี๋ยวนี้นักมวยใช้เยอะแล้วคุณป๋อง ลูกยืนยืนเนี่ยเตะรวบข้างล่างเนี่ย
ล็อกตีเข่าขวาครับสิงห์ขาวครับ ชวนทะเลาะหน่อยครับพยายามจะสอดในไล่แขนให้ตัวเองจับได้เปรียบ แต่ว่าจังหวะสอด ไม่ตีครับกรรมการเลยแยก
อ๋อเล่นกำลังสิงห์ขาว เข้าไปฟัดจับกดคอ วงในต้องชิงจับบนให้ได้เปรียบก่อนครับถึงจะตีเข้าได้ครับต้องชิงจับให้ได้ครับข้อต้องแข็ง กดสิงห์ขาวกดเพชรหัวไทรก็ไม่ยอมครับขวางป้ายหน้าโอ้โหทันกันครับอย่างนี้ฮะ
ก็ทรงเดียวกันครับมวยคู่นี้ลุยต่อครับแม่ดักแทงเข่าขวาครับเพชรหัวไทรครับสิงห์ขาวตีเข่าขวา แทงครับต่างคนต่างแทงครับแถมขวามาครับเพชรหัวไซขวามาอีกทีหนึ่ง โอ้แทงขวาสวยครับยัดไส้ครับเจอเข่าขวาของเพชรหัวไซ
โอ้ยศอกกระแทกนั้นเข้าไปครับสิงห์ขาว โอ้โห จะเผลอตรงไหนเอาตรงนั้นเลยครับ ยังดีที่ยังอยู่ได้ครับเพชรหัวไทรวงในต่อสับศอกอีกแล้วครับ แก้ลูกจับลูกรัดลูกล็อกของเพชรหัวไทรด้วยการสับศอกครับสิงห์ขาวจากนั้นตัวเองก็ หาเหลี่ยมจับให้ได้เปรียบ
แต่ว่า ในนี้แต่งตัวนานไปนิดนึงอาตีเข่าขวาครับสิงห์ขาวครับเจอขวาของเพชรหัวไทร แทงขวาครับสิงห์ขาวครับเพชรหัวไทรตีเข่าขวาครับเพชรหัวไทรแทงขวายาวๆ โอ้แทงแหลมครับลูกนี้
เรียกว่าแต่ละดอกนี่จิกจิกเข้าไปอ่ะ มันอยู่ที่หัวใจอ่ะมันอยู่ที่หัวใจเกะเอาคืนบ้างครับกระทุ้งเขายัดไส้สิงห์ขาว โอ้โหแต่งตัวช้าจริงๆครับช้าไปนิดหนึ่ง แล้วตัดล่างเสียหลักล้มลงไปครับเพชรหัวไทร
โซ่แทงขวาจึกอีกแล้วครับแทงแหลมครับเอาคืนบ้างครับสิงห์ขาว เพชรหัวไทรตีเข่าขวาครับ โอ้ชิงชิงสอดในไล่แขนครับดูครับนัวเนียกันหน้าดูครับ
เริ่ม
กรรมการธินกรแยกครับ
เริ่มแล้วแล้วครับโดนต่อโดนดอกต่อดอก อ่ามันอยู่ที่หัวใจแล้วครับ เจ็บก็ต้องไม่แสดงอาการเจ็บให้คู่ต่อสู้เห็นเหนื่อยก็ต้องไม่เหนื่อยให้เห็นแล้วครับ ต้องฮึดให้ได้ครับ โอ้ได้อาวุธแล้วครับยกนี้พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามมาต่อครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่จากสนามมวยคมชัดลึกจังหวัดนนทบุรีครับ
นี่เป็นช่วงพักให้น้ำครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่ แต่เรียกว่าการบ้านงานเข้าทั้งสองมุมแล้วครับ นักมวยเนี่ยจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีจุดบกพร่องตรงไหนแต่ว่าพี่เลี้ยงทีมงานในข้างล่างเห็นหมดครับคุณป๋องว่าต้องแก้ตรงไหนต้องเดินต้องบังต้องออกก่อน เวลาเขาออกซ้ายมาเราต้องออกยังไงฮะต้องสอนกันแล้วครับ ต้องพูดดังเหมือนคุณป๋องว่านักมวยมันหูอื้อตาลายไม่ได้ยิน
<laughs> ถ้าเกิด
แต่บางจูแกสอนในชัดเจนนี่หมวดรุ่งครับรุ่งศักดิ์เดวี่
อ่า
ต้องสอนนี่ต้อง action ลีลาท่าทางให้นักมวยเห็นนะ แต่บางทีพูดเฉยๆนักมวยไม่ได้ยินแล้วครับหูอื้อไปหมดแล้วครับเพราะนี่มันสามยกแล้วฮะ
แต่ ถ้าเกิดจะมาพูดแบบหน่อมแนมสอนมวยแบบหน่อมแนมนี่โอ้
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อ่าสอนนักมวยกับสอนนักเรียนนี่ไม่เหมือนกันนะ
อืม
นักมวยระหว่างเกมนี่มันต้องดังๆชัดๆด้วยฮะ
ใช่ครับ สอนนักมวยกับจีบสาวก็ไม่เหมือนกันนะ
บาง ไม่เหมือนจีบสาวนี่เบาๆได้ครับ
<laughs>
<laughs> นักมวยนี่คุย บางทีพูดยังต้องต้องมือสัมผัสไปด้วยครับ
เออ
ต้องตบต้องดึงแขน ให้นักมวยเห็นน่ะ
แต่จีบ
ยกที่สี่แล้วครับ
แต่จีบสาวก็มือสัมผัสไปด้วยก็ดีนะอ้าวยกสี่ครับคุณผู้ชม ขวางตีเข่าขวาครับทางด้านของเพชรหัวไทรเสียบซ้ายครับเพชรหัวไทรครับ ตีขวาครับเร่งครับต้นน้ำทำได้ดี
ยกนี้เป็นยกที่ทั้งนักคู่ต้องมีอะไรก็งัดออกมาแล้วครับ ไม่มีบรรยาบรรยังอีกยกหนึ่งแล้วยกที่สี่นี่ กดสิงห์ขาวจับ เพชรหัวไทรเสียบเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปครับสลับซ้ายขวาเลย
เอาละครับสิงห์ขาวโอ้แต่ว่าเพชรหัวไทรซ้ายครับเร็วกว่าครับ สิงห์ขาวอัดด้วยขวาครับกรรมการธินกรครับไม่ซ้ายไม่ขวาดึงออกมา ถีบซ้ายนำครับ แทงขวาครับสิงห์ขาว ล็อก
อ๋อนักมวย นักมวยซ้อมมาดีเยี่ยมทั้งคู่แล้ว โดนหนักๆแต่ว่ายังไม่มีใครยุบใครช็อตให้เห็น หัวใจก็ดีเยี่ยมทั้งคู่ครับ
ยังเลยครับยังไม่ออกอาการว่าเจ็บแม้แต่นิดเดียวครับ
คุณสมบัติที่ดีที่สุดของนักมวยข้อที่หนึ่งก็คือหัวใจคุณป๋อง
ต้องมาก่อนเลยครับหัวใจ
เออ อย่างอื่นพัฒนาได้ครับ แต่หัวใจนี่ถ้า ใจไม่ดีพอนี่เป็นนักมวยที่ดีไม่ได้ครับ
ถ้าเกิดนักมวยหัวใจหมดก็เปลี่ยนอาชีพไม่ต้องมาต่อยมวยครับไปเล่นอย่างอื่นครับอะไรที่มันไม่ปะทะ
คู่นี้หัวใจดีสอบผ่านทั้งคู่แล้วครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันนะ ต้องการเก็บแต้มในนัดแรกให้ได้ครับ
ก็เก็บไว้ก่อนดีกว่าครับแทงซ้ายมาครับสิงห์ขาวครับเพชรหัวไทรแทงขวาแล้วก็เสียบด้วยซ้ายอ้าละครับ ปัดล่างเลยครับ
โอ้โห พอแกได้จังหวะแกตัดรวบทำลายจังหวะ นี่เห็นเลยฮะโดนต่อโดนทีต่อที เอาอีกแล้วครับ สิงห์ขาวขวางออกข้างเสียบด้านด้านหน้าเลยครับใต้หน้า ไม่อยู่นิ่งครับสิงห์ขาวเวลาจับ หาเหลี่ยมหาทรงหามุมสร้างจังหวะในการตีเข่าแทงเข่าตลอดเลย
โอ้ดูครับทีมงานรุ่งศักดิ์บอกให้เดินอัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับ เนี่ยครับ ให้เดินอัดครับ ชนิดที่ว่าต้องไม่ถามนักไม่ต้องถามนักมวยแล้วครับว่าแรงเองยังเหลือหรือเปล่า
โอ้ดูเพชรหัวไทรดูแกล้าลงไปครับ ดูช้าลงไปครับ
ต้องมีก๊อกสองก๊อกสามเตรียมไว้นะครับนักมวย
นะ สิงห์ขาวโอ้โหแกบล็อกแกคุมไว้เลยห่มไว้เลยครับภาษามวยฮะ
ครับเรียกว่ากินทีละนิดกินทีละนิดครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ภัคพงษ์ทวิพัฒน์บำรุงปิยนามวานิชณรงค์แสงทองและชุ้น เกียรติเพชรร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าอยู่จังหวัดพังงาขอเชิญชมศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันแท้สัญจรบัวเกียรติเพชรยอดบัวขาวนายกเอท่าสาราล่ารักกันตังอเมืองกันตังรุ่งราวีนายกเอท่าสาราล้างตาเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์สี่มนุษย์สอสลินยาแลกโหดพงศิริปอสิริพงศ์ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นแตกหักนวพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ที่ทำการกำนันตำบลท่าอยู่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาแฟนมวยแดนใต้ต้องไม่พลาด
เดเล็กเอเชียเหรอรถโดนชนท้ายอ่ะซ่อมอู่ไหนได้บ้างอุ้ยหล่อล้ำอินเตอร์หล่อเจออินดี้หล่อตีอบอุ่นซ่อมอู่ไหนก็ได้
อู่ไหนก็ได้ค่ะซ่อมได้ทั้งศูนย์และอู่ทั่วไทย
ตามใจคุณคลิกเลยหรือโทรศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด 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 เจ็ด
เด็กเอเชีย ดอท คอม
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีนเตอร์ไพรส์จำกัด
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อครับคมชัดลึกศึกมวยไทยจากสนามมวยคมชัดลึกนี่ โฉมหน้าของเพชรหัวไทร สาธิตซีดีหรือว่าชอโคยูฮะอีซูซุ ศึกต่อชัยวัฒน์บวกสอสมหมายนะครับสามสิบพฤษภาคมที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับไปดูคู่เอกไข่มุกขาวปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้เจอกับยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์ เกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้เจอกับแรมโบ้เพชรปตอครับเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ครับกำลังแรงจัดเหลือเกินนะครับเจอกับซุปเปอร์บอลตีเมืองเลย โกมีนสอสมหมายพบกับเพชรงามเกียรติกำพลครับเพชรทักษิณสอสมหมายพบกับแสนวังชัย เจ เอส พี ครับมวยต่างศึกต่างสายเร้าใจเพียบ ให้การสนับสนุนคู่มวยโดยโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรสมหมายสกุลเมตตาครับดรกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ประธานจัดการแข่งขันครับศึกต่อชัยวัฒน์บวกสอสมหมายสามสิบพฤษภาคม
กับและปูนเสือสุดยอดสุดยอดมวยไทยพันธุ์แท้ครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าอยู่ครับ จัดมวยไว้สุดยอดแล้วครับพลาดชมไม่ได้ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนกับนวพล สี่มนุษย์ก็มาครับเจอพงศิริโอ้โหเต็มอัตราศึกเลยครับ ยกสุดท้ายแล้วครับเป็นรองคู่เอกมวยรอบยาเกรคูยาสตรีเพนเค้กครั้งที่สอง
งัดศอกแล้วครับ งัดของมีคมมาเล่นแล้วครับทางด้านของเพชรหัวไซครับ กำปั้นขวาครับ สิงห์ขาวยังไงครับเอาเคลียร์ขาหน้า เพชรหัวไซหมัดมาครับ เพราะว่ายกสี่นี่แม่ สิงห์ขาวนี่ก็ค่อยกินไปทีละทีละนิดนะครับ
เป็นต้นน้ำครับต้นน้ำ นี่ฮะ ผ่านไปหนึ่งนาทีนี่ จากหมัดหนักก็จะเริ่มหนักหมัดหนักหมัดแทนแล้วครับ เพราะว่า มันล้าแล้วครับ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงต้องพยายามครับเพชรหัวไซโอ้เจอศอกขวาของสิงห์ขาวครับ ยังเดินไม่หยุดครับ เพชรหัวไซ สิงห์ขาวไม่เล่นด้วยแล้วครับ ขวางครับ รัดไว้เผาเวลา
มวยรอบยาเกรโคยาสตรีแพนเค้ก ในแต่ละกลุ่มสี่คนนี่ใช้ระบบการแข่งขันแบบพบกันหมดแล้วครับ เอาผู้ที่ได้คะแนนเป็นลำดับที่หนึ่งและที่สองเข้าสู่รอบต่อไป
อันดับหนึ่งของสาย A ก็จะไปเจออันดับสองของสาย B นะครับในรอบรองชนะเลิศไขว้กันแบบนี้ครับเช่นเดียวกับอันดับสองของสาย A ก็ไปเจอกันอันดับหนึ่งของสาย B ครับ
ครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับสามคู่ สาย A เราเห็นทั้งสองคู่แล้วครับนี่สาย B คู่แรกสัปดาห์หน้าจะเป็น คู่ของทางด้าน วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างกับเพชรเมืองแพร่อายงยิมโอ้นี่มีตัวเต็งใหม่แล้วครับ วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างครับเป็นตัวเต็งอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว
ก็ต้องรอติดตามผลงานครับ
ในสายนี้ครับ
จะเป็นตัวเต็ง หรือว่าชกไปชกมาเกร็ง <laughs> ก็ต้องรอติดตาม
ตัวเต็งหรือตัวเกรง
ครับ แต่ตอนนี้นี่บนเวทีนี้สงบศึกไปแล้วครับ
อาทิตย์หน้าจัดไว้สุดยอดแล้วครับพี่น้อง พันแท้ของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่จอมโหดอีเวนต์แอร์เป็นคู่เอกกับภารกิจต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตโอ้โหคุณป๋องจัดอย่างนี้เลยนะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็รองคู่เอกก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ครับมวยรอบเล็กคู่นะครับในสาย
โอ้
บี คู่ที่สอง
กับเพชรเมืองแพร่อายงยิมกับวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างสุดยอดแล้วครับ ครบห้ายก ถือว่าสู้กันเต็มเหนียวเต็มอัตราศึกกับปูนมวยรอบยาเกรโคยาสตรีแพนเค้กครั้งที่สอง
กรรมการธินกรณพัทลุงนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของ นักชกมุมแดงครับสิงห์ขาวศิษย์ผู้พันตู่นะครับจากจอมพระสุรินทร์ครับได้รับการชูมือครับพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาดูคู่เอก